เดี๋ยวกูลองวิชาสไลด์ ดาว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 สามทีสามที
ซ้ายหรือขวาไม่เห็น
ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงนี้ อืมเรียบร้อยแล้วมา เปลี่ยนยิงละโอ้ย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 อือหือ
ไป
คุณถอยมาก่อนถอยมาก่อน
แตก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 คู่แตกคู่
อุ้ย
แม่งเอ้ย reload ก่อน
อุ้ย
ดาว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  ข้างนอกข้างนอกบ้านอู้ระเบิดโอ้
นอกนอกนอกหน้าต่างนอกหน้าต่าง
นอกไอ้ตายอีกคนนึงใช่ไหม
แม่งเอ้ย จะตายห่าอยู่ละ
เดี๋ยวให้เห็นให้เห็นให้เห็นแล้วเห็นแล้วปล่อยปล่อยกู โอ้โหโอ้โห อือหือมันมันรู้ตัวว่ะ
เอาละครับทุกคนอยู่กับ Delta Force กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในโหมดของ Operation นะครับเป็นโหมดเก็บของอ่าคล้ายๆ Arena Breakout นั่นเองนะครับเราเก็บของเราฟาร์มเสร็จแล้วเราก็ออกจากที่นั่นนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะรุ่งหรือจะร่วงนะยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าไม่พูดพล้ำทำเพลงอะไรแล้วนะจ๊ะไปเลยจ๊ะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาปืนมาเหียกระบอกหนึ่งแล้วก็เอาแม็กมานะกูมีแค่เนี้ยเอายามาเหียน้อยหนึ่งเออ
เออกูเอามาแค่กระบอกเดียวอ่ะเออเนี่ย
แม็กแม่งไฮหยิบมันต้องเราต้องเอาแม็กใส่ไปด้วยเหรอวะแม็กแบบว่าที่เป็นรูปแม็กเลยนะ
เออ เออเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแม็กอย่างนั้นเป็นเป็นกระสุนกล่องกระสุนอะ
ใช่ มาแบงค์กูพร้อมละ
สมจริงไปไหนวะ
แล้วไงต่อเนี่ย
เนี่ยเราจะไปที่เดิมนะครับโหรู้สึกว่าตู้เซฟเรามีมีทองด้วยว่ะมีทองมีเพชรว่ะ
มาเลย
เราไปต้องเราเราจะ mark ไหนอะ
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้
ให้แบงค์ไอ้ผู้พันโต๊ด
ผู้พันโซด
มันซอส
ตามผู้พันโซดมา นี่เลยนี่ไป
อืมกูมาละ
mark mark จุดรวมพล
เหี้ยแม่งไม่มีไม่มีเล็ด
ฆ่ากันกระจุย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ลุงนี้น่าจะเอาหมวกเขียวมาใส่ว่ะ
เออตามตามไอ้ฉายมาแล้วก็ได้ถ้างั้นอ่ะเวลาตายก่อนเราจะได้มีอันนี้
เออว่ะ
ฉายตายเราจะได้ช่วยทัน
ไม่เป็นไรฉายกูฮิวให้มึงได้
พวกมึงหูฟังไม่ได้เรื่องไอ้เหี้ย
เอออันนี้มันจะได้ยินไม่ได้ยินมันอยู่ที่หมวกที่มึงใส่นะ
กูนำ เหรอ
เออ มึงเห็นมันใช่ไหม
มาตั้งจะยิงเลยยิงเลย
สวย
วันคิว หาได้ยินทางซ้ายมือนะ เสียงเงียบมากเลย
มาแล้วอันนี้เนอะเจอแล้ว
ตาย
โอ๊ยอุ้ยอือหือ ใครยิงกูวะ
ตรงไหน
เฮ้ย
อ๋อจากฝั่งนู้นแบงค์อันน่ะ
แตกละ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆว่ะ แปลกๆว่ะแตะเกาะแตกว่ะ ไม่คนหรือเปล่าเนี่ย เสียงเป็นคนมากเลย
แบงค์ขวางเปล่ากูเราเรายืนเองได้ไหมถามหน่อย
เออไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะไม่เป็นไร
โอเค
เข้าไหมจะชาร์จไหม
ยัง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 เบนอยู่ไหนอะ
เบนเบนตามมา เบนมามามา
เก็บของบอดมึง
ไม่น่าไม่น่าบอดละให้อย่างเงี้ยน่าจะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทมารออยู่
มันยิงกู เชียโต้ ยากูต้องมาแล้ว มันยิงกูว่ะ
เอาไหมกูฮิวให้
ไม่ต้องไม่ต้องเออหิวก็ดีเออโอเค ยิงไม่เข้าอ่ะ
รีโหลดอีก
อืม
ใจเย็นใจเย็นรอให้มาเข้ามา
Activated. Look out, grenade!
เดี๋ยวระวังนะ
ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยแม่งใช้ของอะไรวะเนาะ มันหนีมันหนี
วิ่งตามอยู่วิ่งตามวิ่งตาม
โอ้ยข้างหลังอุ้ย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 โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห
ดาว
เบนคบกับกูหน่อย <laughs> โอเคมีฮิวไหม
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตาย
โอเค
บนหัวบนหัวหน้าด้านหน้าด้านหน้าหน้าระวัง
โอ้ยข้างบนบน อุ้ยดาวด้วย
ดาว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 
โอเคแสดงว่ามีอีกมีอีก
มีอีกตัว
มีอีก
นั่นก็โดนสิบหกนัด
It's our turn.
ลดไปเด้อเดี๋ยวมา ตะโขบก็ไม่มีไอ้เหี้ย ไอ้ <laughs> เหี้ยแม่งแม่งนำร่องเลย
ลองดูเปิดไปก่อนเผื่อมันอยู่แถวนั้น
กระสุนแดง โอเคมีใช้กระสุนแดง
กระสุนเหลือยี่สิบหกนัดโอ้ มีกระสุนไหม เชียไม่มี ไม่มี
ไปทางนี้ได้ไหมวะ
อุ้ยอุ้ย
ดาว
อยู่ไหนวะ
อุ้ยดาวด้วย
หน้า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 
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Exoskeleton activated!
อีกนิดเดียว
Look out, grenade!
หลวงพ่อโป้งหลวงพ่อโป้ง เออตายแล้วเว้ย
อีกคนนึง เหลือคนนึงเหลือคนนึง
อย่าเพิ่งลดนะมึง
เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยโอ้โห
ไม่เห็น
ตายดาวดาวดาว
โอเคเยี่ยม
มันดาวมันดาว
อ่าเห็น
This way.
ยังยังยังยิงฉายอยู่มันยิงฉายอยู่คนหนึ่ง
ดาวเฉย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Let's go there.
โอ้กระสุนหมด
กระสุนหมดพอดี
Grenade on the way!
โอ้แบงค์ระเบิด โอเค
ตายยัง
ตายแล้ว
โอเค
ยิงตายแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
น็อกดาว
ไอ้เหี้ยด็อกดาวเลยเออ
ตายไหม ไอ้ควันว่ะ แบงค์เอาปืนยิงระเบิดกดตัวไหนนะ
ระเบิดระเบิด
โอ้วีวีวี
เออนั่นแหละ
ยิงโดนโดนโดนให้ยิงโดนอยู่
เอากูยิงไปละเสริมเสริมเสริม
แตกแตกดาวละตายละ
อยากสไลด์ได้เหมือนแบงค์ครับปอเลย
มีต้อง มึงต้องไปสายพวกกูนี่แหละ เอ้ยกูเจอตู้เซฟแล้ว อุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยใครคว้าระเบิดมาหากู จะไปเอาตู้เซฟอ่ะโดนระเบิดอ่ะ
แล้วอยู่ไหนอะตู้เซฟอะ
นู่นนู่นเห็นเราสามสิบห้าตู้เซฟอยู่ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
เออ
คุ้มกันเป็น
การ
ทันอยู่
กูอยู่แถวนี้แหละ
กำลังอยู่รอบๆให้
โอเค ได้อะไรไหมแพงไหมโอ้โหได้เงิน silver แปดพันบาท
มีเสียงข้างล่างนะ
อีกจุดนึง
โอ้โหเอ้ยแม่งไม่น่านี่เลยเบนฮิวหน่อยแย่ละ ระวังนะระวังนะอย่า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 นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม โอ้โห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 
มีคนได้ไหม
ปัดซบไป
เดี๋ยวระวังนะค่อยเล่นแล้วค่อยเล่นเป็น
มันจะตายแล้วเนี่ย
นายโยนตัวระเบิดไปอยู่
บึ้ม
ดาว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  ไม่ไม่ใช่ได้อือหือยังไม่ดาวเนี่ยแม่งเกาะแตกเฉย
ขอบใจขอบใจ
โอ้ยเบนเบนเบนเว้ยระเบิด
ระเบิด
โอ้โหยิงติดมึงเฉยเลย
ไอ้เบนเอ้ยแม่งอย่าขวางเป้า
<laughs> เบนวิ่งออกไปเดี๋ยวกู โอเค
ไอฮิวอยู่ไอฮิวตัวเองอยู่ไอฮิวตัวเองอยู่
โอเค
ใจเย็นใจเย็นไอ้เชี่ยนี่แม่ง
หาจะหาจะสไลด์ อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ระเบิดฉายแล้ววะ
โอ้ยโอ้โหดาวอุ้ยขอถอยก่อนขอถอยก่อน อ่ะโอเคเบนช่วยหน่อย
ตาย หมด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 
โอเคโอเค
คุ้มกัน
เฮ้ย
ด้วย
ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดมันแม่ง เออสดชื่น ผ้าพันแผลก่อน
อะไร ยิงให้
กระดูกหักมั้ง
อืมกระดูกหัก
ตอนนี้กระดูกหักว่ะ
พันแผลก่อน
ให้ยินเสียงโยเยะนะข้างนอกอะ
อืม
อืมได้ยินเสียงเปิดประตูด้วย ได้ยินเสียงเปิดประตู เฮ้ยมาแล้วมาแล้วใกล้แล้ว เหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ยเหมือนมันรู้ตัวไอ้เหี้ย มันไม่เดินเข้ามาเลย โอเค
ใครเปิดประตู
โอเคสาย <laughs> เจ็ดเค มาแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงตายแล้วฉายยิงตายแล้วแต่มันมีอยู่แน่นอนอ่ะ
มันล้มมาได้นะชาย
ใช่ใช่ reload แป๊บนึง
อืม
ใครได้แล้วเปิดจอดจอดแล้วเปิดจอดไปเฮ้ย
หยอดไปละหยอดไปละ
มีแต่ระเบิดควันอ่ะ
เดี๋ยวกูลองวิชาสไลด์ ดาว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 สามทีสามที
ซ้ายหรือขวาไม่เห็น
ซ้ายซ้ายซ้ายตรงนี้
Let's go there.
อืมเรียบร้อยแล้วมา อืม เชี่ยแม่งแตกเลย
มีอีกนะเนี่ย
มีคนเห็นเรา มีคนเห็นเรา มีคนเห็นเรา
Let's make it quick.
ก่อนไปก่อนแล้วกัน คนแล้วนะคนแล้วนะระวังเลย เบนยิงละโอ้ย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 อือหือ
ไป
คุณถอยมาก่อนถอยมาก่อน
แตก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 คู่แตกคู่
อุ้ย โอ้โห
เบนแป๊บหนึ่งเบนแป๊บหนึ่ง มันมันดาวแล้วมันดาวแล้วมันดาวแล้วเมื่อกี้ฮะเก็บเก็บหมดแล้ว
โดนระเบิด อืมกูโดนระเบิด
สายร้องให้กูที โอ้โหกอกูแตกเลยเมื่อกี้
แม่ง ไม่ใช่ระเบิดมึงเด้งไปโดนกูใช่ไหมแบงค์
มันดาว
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันนี่แม่สองคนให้ยิงตายสองคน
ดาวกี่คน
โอ้โหอัดเต็มที่เลยไม่รู้ว่าอีกมันมีสามใช่ไหมล่ะแต่กูยิงแต่แผนที่มันสามเลยนะสายดูดีกาบาทสามคนเลยนะ
เหลืออยู่ไหม
เห็นไหม
ยินเสียงข้างนอก
มา
เราต้องลงด้านล่างว่ะ
อืม ว้า
ข้างนอกหนึ่งคน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเลือด ไม่มีเกาะแล้วไม่มีโล่แล้วแม่งชิบหายปวกแล้วกู
เราลบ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  เดี๋ยวคมกันให้เบน ออกมาแบ็กออกมาแบ็กออกมา
Strike out.
ฮิวก่อนฮิวก่อน
Stay clear of the blast.
ยิงระเบิดไปอยู่ โห เอาละเว้ย เอาละบีเอาละบอแล้วกู กูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยรอบนี้
อย่าขวางเป้าดิเฮ้ยแม่งเอ้ย แม่งพอกูเลงมันก็ชอบมาเลงงั้นถอยก่อน
ย้ายไหม ย้ายจุดไหมถอยมาเบนเบนถอยมา
ย้าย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 อยากสู้สู้เลย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เลขสามใช่ไหม
เฮ้ยเบนไอ้ฉาย อืมดีนะมันเป็นบอท ยิงให้ละ
ออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้
โอ้ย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 
ไม่ได้มันมันอยู่มันอยู่เต็มเลย
แบ็คกดอะไรปะ
ได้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 
กดอะไรปืนยิงระเบิดนะย้อยอ่ะ
ได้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  ต่อได้ไหมต่อได้ไหม
เดี๋ยวขอฮิวก่อนแป๊บนึง
ฟันก่อน
โดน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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
โอเค
ตายหนึ่ง
โอเค
แม่งเอ้ย reload ก่อน
อุ้ยอุ้ย
ดาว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  ข้างนอกข้างนอกบ้านอู้ระเบิดโอ้
นอกข้างนอกนอกหน้าต่างนอกหน้าต่าง
นอกไอ้ตายอีกคนนึงใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่
มีหรือเปล่า โรยตัวได้ไหมวะ
นอกหน้าต่างนู่น
โอ้โหนอกหน้าต่างนอกหน้าต่าง
แม่งเอ้ย จะตายหายละ
เดี๋ยวให้เห็นให้เห็นให้เห็นแล้วเห็นแล้วปล่อยปล่อยกู โอ้โหโอ้โห อือหือมันมันรู้ตัวว่ะ พันเลือดก่อนพันเลือดเลย
ให้ฮิวอยู่ให้ฮิวอยู่
เบนเบนระวังนะ มันอยู่ข้างข้างล่างอ่ะ แตกแล้วหมวกแตก
รถกูก็แตกเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวรีบไปช่วยฉายรีบไปช่วยฉายโดดขึ้นนี้เบน
หาจะตายหาจะตายหาจะตายอยู่แล้ว
โดดพร้อมแฮโดดพร้อมแฮโอ้ย เออแตกแตกแตก แตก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 
ช่วยหน่อย จะตายอยู่แล้วหาจะตายอยู่แล้วฮิวหน่อย
อันนี้นี่นี่นี่เบนเบนฮิวปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว
พยาบาลพยาบาล ฉีดทางปั๊มมาปั๊มมาปั๊มมา
มันตายมันตายไปสอง
โอเค ให้ยิงมาดาวไปหนึ่ง
โอเค
มันต้องช่วยเพื่อนมันอยู่
แต่ให้ให้ยิงมันตายไปแล้วนะไอแผนที่ครบสามแล้วอะ ตายแล้วไหม
ยังยังยังใจเย็นหายินเสียงเดินอยู่เลย
โอเค
หาจะโดดลงไปนะ
มามา กระสุนเริ่มหมดว่าต้องกลับแล้วเนี่ย ดื่มยา
ได้ยินเสียงนะ
ไม่ฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่คนหนึ่งใช้ คนคนคนตรงนี้
This way.
อันนี้คนเลย
ได้ยินเสียงข้างนอกระวังขึ้นมาก่อนขึ้นมาชั้นสองก่อน
โอเค
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยอืมไอ้เหี้ยเราต้องรีบไปเนี่ย
อืม
จะตายเอานะ
อืม โอ้โห
เหมือนไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้โหล้มเลย
เอาปะ ควันก่อน ควันก่อน
โอ้โหเป็นมีฉีดยาที่มันเร็วกว่านี้ไหมวะเนี่ย
เนี่ยเร็วที่สุดแล้ว
มีควันไหม
ฮามีฮามีอยู่ฮามีอยู่
ฉายคุ้มกันหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้หาพยาบาลตัวเองอยู่หาเจ็บมากเลย วิ่งออกมาก่อนทุกคน
อุ้ยหาต้องหิวเลือดก่อนอะ
โอ้ย
แบงค์มาสมทบได้ไหม
เดี๋ยวก่อนมันอยู่ใกล้ฮะนี่
ตอนนี้ต้องหนีของจริงละไอเบนพูดถูกรอบนี้ของจริงละที่ต้องหนีกันอะ
อืม เนี่ยเพราะว่ากระสุนกูก็จะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระสุนหาเหลืออีกสี่สิบห้านัด
หนีละวิ่งละกูโดนยิงมันหัวเสร็จแล้วกูก็วิ่งออกมา
มันมันล้มยัง
มันอยู่หน้าต่างไม่ล้มเลยหมวกมันหนาอยู่
ไปไป ควันละควันละ
เราต้อง
ปะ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 
เราวิ่งออกกำแพงไหม
วิ่งมาก่อน ออกไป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 วิ่งไปรีบไปตอนที่ยิงได้เนี่ยออกไป
เดี๋ยวฮะคว้างควันอยู่คว้างควันให้ละ
โอเครีบถอยเลยถอยเลยถอยต่อถอยต่อ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ทางไหน
ออกเลยออกจากกำแพงแล้วเลยวิ่งออกเลย
วิ่งเลยถูกถูกถูกแบงค์ทำถูกละ
ถูกถูก
กด X วิ่งเลย
มี
โอ้โ
เราเราบาดเจ็บ
วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
ห
เราบาดเจ็บกันเออ
ใช่เราเราเราจะไม่ไหวกันแล้ว
อืมตอนนี้ไม่เอาละตอนนี้ไม่
กระสุนน่าจะไม่เหลือแล้ว
ตอนนี้ไม่เอาละโอ้ยเหี้ยผิดทางผิดทางต้องทางนี้
ของ ด้านหน้าหนึ่งคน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 นะ
เก้าแปดเจ็ด
อ่ะก
ไมู่รู้กูกูควันละ
แถวนี้แถวนี้แถวนี้มากละ
ไอเบนไม่จะออกไอเบนจะออกไปแล้วนะชาย
กูควันละ
เบนมันจะทิ้งเอ้ยมันจะไปไหนอะอย่าเพิ่ง
ไอเบนออกไปแล้วไอเบน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
A few moments later.
แล้วครับสุดท้ายก็หนีรอดมาได้นะทุกคนแต่ให้อยู่ต่อนี่มีสิทธิ์นี่จะตุยกันได้นะครับเพราะว่ากระสุนอะไรมันก็จะไม่มีแล้วมันคือหมดแล้วนะครับยังไงสุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง OASOZ ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย